มา
หน้าเบียร์แต่ก็ไดหรอก
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน <laughs> ได้ได้ มาพร้อมละ
ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเจอตลัด เมาส์หนู เมาส์หนูในตำนาน
เมาส์ลูกหนู
มา
แปนไม่ต้องใส่ใช้ละ ยังไง
พร้อมครับ
ใช้ก่อนนะใช่ มาแอนิเมชันคืออะไร วาดภาพ ครั้งแรกแบบแอนิเมชัน
ก็ครั้งแรกแบบนี้ใช่ ทำอะไรวะเนี่ย
ศึกษาก่อนว่าหมวดมันชนะหมวด
ไม่ได้อีก
คือยังไงแอนิเมชันคือ เวลามันเหลือเยอะอะมันไม่รู้ทำอะไรงั้นก็ เติมก็ได้วะ
คืออะไร งง
วาดแบบ อะไรแล้วกัน
นึกว่าภาพตาม
วาดตามเหรอ
อ๋อ มันที่ว่า
แต่ว่า
ภาพแบบว่า ต่อจากนั้น
จะมีภาพลากมา
โอ้แต่งเติมเพิ่ม
เติมเพิ่ม
ใครเจอภาพวาดผมมันต้องสยองก่อนแหละผมบอกกัน
พี่อยากรู้จัง
ถ้าคุณคิดว่ากำลัง ถ้าคิดว่าคุณคิดว่าผมวาดภาพอะไรอะจะต้องรู้ว่าผมวาดภาพแบบว่า โคตรโคตรแบบโคตรโคตรงานเผาอะ
เอาว่ะ อ๋อแอนิเมชันมันคือภาพถัดไปที่แบบมันจะตัวขยับใช่ไหม
น่าจะใช่มันมีเลยมีภาพล่างมาให้เรา
เออ
วาดภาพ
ไม่ขยับหรอกมันน่าจะเป็นแบบว่ามันจะคอยบอก
ไม่มันขยับถ้าใจผิดอะตอนถ้าดูคนอะไรอะมันขยับเลย
เออมันน่าจะขยับนะ
แต่บอก
เออเพราะว่ามันเลยมีเส้นล่างไกลมาให้เราไง เพื่อเราวาดต่อ
<laughs> ที่รอละ
โอ้ limit ของไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะ limit เครื่องมือด้วยเหรอ
เออมันห้ามลงสีเลย
น่าจะประมาณนี้แล้วมั้ง เฮ้ย เติมก่อนมีเวลาให้เหลือ แค่นี้เหรอ รอ เอ้ย วาดผมตัวเลยนะ
นี่ ภาพวาดคนอื่นเขาวาดดีจังเลยอ่ะงานผมยังเผาอ่ะ <laughs> ใครจะวาดต่อจากผมนะ
เฮ้ยมาว่ะ นี่ใครคนนี้คือ
ใคร ดูที่มันวาดต่อกันยังไง อะไร
<laughs> เครื่องบินเลยไปแล้ว
แข่งต่อ
นี่ไง
โอ้
หนูหนูหนู
เฮ้ย
โคตรเท่ <laughs> เครื่อง
หนูหนูหนู
เฮ้ย
บินเลยเว้ย
เฮ้ย ถ้าเกิดเราวาดดีๆอ่ะ
นี่บันทึกได้ด้วยนะ
พี่ ผมว่าอันนี้
เอ้าจะบอกนะว่าเอ้า ผมก็นึกว่านั่น
พี่โอ้ยเข้าสา
อะไรอย่าง
ไอ้ยเหมือนกระโดดอ่ะเหมือนกระโดดอ่ะ
เออเหมือนกระโดดจริงน่ารักอ่ะ
เออเหมือนกระโดด เออน่ารักอ่ะ
บันทึกกิฟได้ด้วยบันทึกภาพเป็นแบบกิฟ น่ารักจัง
เฮ้ย
ไปใคร
นี่คือ
เอาวาดง่ายสุดละ
แล้วดูพี่เบียร์วาดนะ
ดูพี่
แล้วดูค่ะ แล้วดูเป็นไง โอ้เท่มันไงอ่ะนี
โคตรน่ารัก่
วิ่งไปแตะ นี่น่ารักอ๋อผม
น่ารักเชียว
โอ้ยงั้นผมต้องตั้งใจวาดแล้วอ่ะผมต้องตั้งใจวาดวันนี้ว่ะ
เฮ้ยนี่น่ารักนี่น่ารักจริง แบบ
เดี๋ยวโหลดก่อนโหลดก่อน
โคตรได้ เฮ้ยน่ารักเชียว
เอ้ยไม่
โหลดไปไหนวะ
มันกลับไปดูย้อนได้ปะวะไม่ได้
เฟี้ยวอ่ะ
เออกดขอ
มันได้ค่า
พี่กดของแบงค์ไม่ทัน
รู้ย้อนแพร
เนี่ยมันน่ารัก
เออ
อัน
หมดละ
save ให้หมด
นี้ลายเส้นวุ่นวายมากไอ้
เอออะไรก็ไม่รู้แม่งเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ชอบลายเส้นวุ่นวาย
อ๋อคนเป็นหัวถึงจะกดได้ใช่ปะ
นี่ไงที่ ใช่ครับมันเป็น
แต่ save ได้ทุกคน
ไอ้สลามอะสลามมันน่ารัก
หัวได้ เออข้าว่าเป็นจริงๆไม่กระโดดนะพี่มันเป็นตด
เออดูตาราง
ผมนึกว่าแบบมันเงยหน้าขึ้นอ่ะนะ
แต่สลาแม่งน่ารักมากอ่ะ
อ๋อนึกว่าไงนะ เออ น่ารักน่ารัก
โอ้ผมไม่รู้เฮ้ยผมไม่เข้าใจเฮ้ยมันอยากขออีกสักรอบอ่ะ
นี่ชอบวันเนี้ย
เอ้ยดูหนัง
วิ่งเตะขี้
เออ
<laughs> อุนจีน้อยพี่
เฟี้ยวอ่ะ
เออเหมือนโยกหัว
เท่อะ
โอ้ย
ไหนใช่ไหม
ไปดูหนังกันเถอะบ๊ายบายทุกคน
เออ ได้ครับทุกคน
อ่า